เวลาเราจะไปเรียนวิชาชีพมังงะที่นู่นสิ่งที่เราจะควรเตรียมตัวคืออะไรบ้างคะ
จริงๆพื้นฐานการวาดรูปอาจจะยังไม่จำเป็นต้องมีเยอะมากก็ได้เพราะว่าเขาก็เริ่มเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกคนแต่สำคัญสุดน่าจะเป็นภาษานะภาษานี่คือ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคน
อืม
ครับ
ตอนตอนไปเรียนคือมันเหมือนเราติดปัญหาเรื่องภาษาอะไรอย่างนี้เหรอ
ก็ถือว่ายังยากอยู่สำหรับนักเรียนต่างชาติที่เข้าไปเรียน
ก็คือกิมบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมากก็ได้แต่สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือด้านภาษา
ใช่ใช่
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมตอนสอบเข้าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังแบบภาพรวมหน่อยตั้งแต่แบบเฮ้ยตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเข้าที่นี่ต้องทำอะไรบ้างเป็น step step
ถ้าถ้าจำไม่ผิดโอนานนานแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็ตอบเรื่องเกี่ยวกับภาษานี่แหละก็ต้องเอาระดับ
อืม อืม
เอ็น สอง สอบว่าระดับผ่าน เอ็น สอง เอาไปไปให้เขาดูแล้วก็มีสอบสัมภาษณ์ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ดี
อืม ค่ะ
แล้วตัวตัวตัวผมตอนนี้ยืนตอนนั้นก็ยังไม่ถึง เอ็น สอง เหมือนกันแต่เขาก็อนุโลมให้ไปสอบภาษาญี่ปุ่นที่นั่นแทน
อ่าฮะก็หมายถึงว่าเรายังไม่มี เอ็น สอง ก็นำเอาความรู้ที่มีอยู่ไปสอบเข้าที่โรงเรียนนี้แทนแล้วก็คือเป็นข้อเขียนหรือสัมภาษณ์นะ
ใช่ ก็เขียนครับ
ทั้งสองอันเนาะ
เอ้ยเป็นช้อยอะกากบาท
อืมเป็น choice เป็น choice สัมภาษณ์อ่ะ choice เสร็จปุ๊บแล้วก็สัมภาษณ์ถูกไหม
แล้วก็มีเรียงความเนี่ยมั้งถ้าจำไม่ผิด
แล้วข้อสอบที่ใช้ในการสอบเข้ายากไหมคะ
รอบแรกก็ยากนะรอบแรกก็ประมาณ เอ็น สอง แต่สอบรอบสองเขาเขาลดความยากลงมาหน่อย
อ้าวเหรอเราสอบสองรอบเหรอมันต่างกันยังไงอะ
ก็ก็ รอบแรกผมสอบไม่ผ่านมันเป็น เอ็น สอง นี่ยังก็ยังไม่ถึง เอ็น สอง อยู่ดีตอนนั้นก็เลยพอสอบรอบสือง
อ ม
จะง่ายขึ้นอ่าก็วันนี้เราอ่านเข้าใจแล้วก็เข้าไปได้
อืมแต่ตอนสอบคือไม่ได้สอบด้านเทคนิคการวาดใดๆทั้งสิ้นสอบแค่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ ไม่มีไม่มีการวาดเลย
อืม
เขาเริ่มใหม่นับหนึ่งนับหนึ่ง
อืมตอนที่ไปเรียนอะโรงเรียนเขาสอนประมาณไหนอะหมายถึงว่าในห้องเรียนเป็นยังไงเรียนกับใครในมีกี่คนมีเพื่อนต่างชาติมากน้อยขนาดไหนอาจารย์สอนเทคนิคอะไรที่เราชอบมากที่สุดที่ไปเรียนในเซนโมเทคนิคการวาดรูปอะไรเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่อาจารย์พวกอาจารย์ที่มาสอนเขาก็เป็นนักเขียนเขาก็มีผลงานที่ออกอยู่ออกอยู่ตามประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วส่วนเพื่อนก็ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนจบมปลายมาทั้งนั้นถ้าเป็นเด็กญี่ปุ่นเราไปก็จะค่อนข้างเป็นเด็กโขงก็อายุมากกว่าเขาประมาณเกือบสิบปีได้แต่ก็
อืม
ก็โอเคก็เขาก็ชอบวาดการ์ตูนเหมือนกันก็เลยแบบก็คุยกันรู้เรื่องบ้างก็ชอบคือส่วนใหญ่ก็เป็นการ์ตูนยุคใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ก็บรรยากาศก็เหมือนเรียนที่ประเทศไทยเหมือนกัน
อือฮะ
หมายถึงเรียนในห้องอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็สอนวิชาก็มีมาเรื่อยๆก็ถ้าจะชอบผมก็คงชอบพวกวิชาคิดเรื่องมั้งคิดเรื่องบางทีเขาจะมีหัวข้อมาให้ให้เราให้เราแค่อย่างเดียวแล้วเราก็คิดจากคำคำนั้นอะไรประมาณนี้
คิดเป็น story เรื่องแล้วก็วาดภาพลงไปอะนะ
อ่ะถ้าเป็นวิชาเรื่องก็แค่คิดเรื่องอย่างเดียวก็เขียนเป็น storyboard เวลาของการ์ตูนมันจะ
อืม
ส่งให้เขาดูแค่นั้น
อือหือ งั้นเวลาเราวาดเสร็จปุ๊บ storyboard เขียนปุ๊บก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
ใช่ใช่ที่มันยากคือตรง
อืมอืมก็จริงก็จริงบางทีคำในการ์ตูนที่แบบอย่างเราเรียนในโรงเรียนมามันเป็นอีกแบบหนึ่งไงแต่ไอ้คำในการ์ตูนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ คำในการ์ตูนนี่คือเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นทั้งชีวิตของคนญี่ปุ่นเลยเขาเรียกว่าอย่างเช่น บางอย่างเราไม่เคยเรียนเนี่ยอย่างเอาแค่ภาษาเราอ่านการ์ตูนจะมีช่องแบบ
อืม
เสียงตู้มเสียง sound effect
อือหืออือหือ
ซึ่งเราไปญี่ปุ่นเราจะไม่รู้เราไม่เคยเรียนคำว่าตู้มเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นยังไงเนี่ย
อืม อืมอืมค่ะ
คือเรา ญี่ปุ่นเลยแบบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นซึ่งมันก็ยากตรงนี้แหละ แต่ก็
อืมอืม
ได้ก็จะเริ่มพอเข้าใจแล้วว่าไอ้คำนี้มันต้องใช้ช่วงเวลาไหน
อ่ะแล้วในส่วนของวิชาชีพที่เราไปเรียนเนี่ยเนื้อหาการเรียนมันเป็นยังไงคือแบบเหมือนเรียนเป็นวิชาแล้วก็ส่งการบ้านเหมือนกับการเรียนในมหาลัยอะไรอย่างนี้เลยไหม
ก็ใกล้เคียงกับตอนที่เรียนมหาลัยเขาก็จะแบ่งเป็น การแต่งเรื่องสำหรับสายการ์ตูนก็จะเป็นแต่งเรื่องวิชาวาดวิชาเทคนิค อะไรประมาณนี้
อืม
จะออกแบบ
ค่ะ
ก็แยกๆกันไป คล้ายๆมหาลัย
อืม